สวัสดีครับผมอยู่กับพี่ป่วนคนดีคนเดิมนะครับกับรายการเปิด Profile My Little Pony วันนี้เราก็อยู่กับ Princess Cadance นั่นเองนะครับผมองค์หญิงผู้งดงามตัวแทนแห่งความรักแห่งดินแดนเอเควสเทียซึ่งความรักของเธอนะครับจะยิ่งใหญ่และทรงพลังแค่ไหนไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับผมแต่ก่อนหน้านั้นนะครับผมต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาโหวตตัวละครตัวนี้นะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณ fan art สุดสวยจากแฟนคลับสุดน่ารักของพี่ป่วนด้วยนะครับ แล้วเราก็ไปทำความรู้จักกับเธอกันเลยดีกว่าครับผมไปกัน เจ้าหญิงเคเดนหรือเจ้าหญิงบรีอมอเร่คาเนซ่านะครับซึ่งเป็นชื่อที่พูดยากมากๆนะครับ ซึ่งเธอนะครับผมเป็นม้าอาริคอนนะครับผมที่มีสีผิวสีชมพูนะครับแล้วก็มีปลายปีกนะครับเป็นสีม่วงอ่อนนะครับผมดูน่ารักมากๆเลย แล้วเธอนะครับก็มีดวงตาสีม่วงเข้มนะครับอันเป็นประกายสุดสวยนะครับผมและเธอก็มีแผงคอนะครับเป็นเฉดสามสีที่ดูสวยดูเด่นแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะครับผมแล้วเธอก็มี cutie mark นะครับผมเป็นรูปหัวใจคริสตัลเนี่ยนะครับผมซึ่งสื่อถึงความรักอันบริสุทธิ์แล้วก็แข็งแกร่งดุจคริสตัลของเธอนั่นเองนะครับผมซึ่งเธอเป็นเจ้าหญิงที่ใจดีนะครับผมแล้วก็เข้าได้กับทุกคนนะครับแล้วก็เป็นคนที่รักเด็กมากๆเลยนะครับแล้วเธอก็นะครับก็ยังเป็นแม่ของน้องเฟอร์รี่ฮาร์ทของเรานะครับผมยายอาริคอนน้อยตัวแสบประจำเรื่องนั่นเองนะครับแล้วเธอนะครับก็ยังเป็นครูพี่เลี้ยงให้กับน้องทไวไลท์สปาร์เคิลด้วยนะครับผมซึ่งสองคนนี้ครับเขารักกันมากแล้วก็สนิทกันมากเลยนะครับซึ่งสองคนนะครับมีเพลงประจำตัวกันด้วยนะ
แสงแดดแสงแดดเต่าทองตื่น มาตบมือและเต้นด้วยกัน
มาตบมือและเต้นด้วย
แล้วเธอก็ยังเป็นพี่สะใภ้นะครับของน้องทไวไลท์ด้วยนะครับผมซึ่งเธอนะครับแต่งงานกับชายนิ่งอเมอร์นะครับพี่ชายของน้องทไวไลท์นั่นเองนะครับผมโถชายนิ่งอเมอร์นายเป็นผู้ชายที่โชคดีชะมัดเลยว่ะ แล้วเธอก็มีร่างคนใน My Little Pony Equestria Girl ด้วยนะครับผมซึ่งเธอนะครับมีหน้าที่เป็นรองครูใหญ่ประจำโรงเรียนคริสตัลนั่นเองนะครับผมเป็นไงครับสวยและน่ารักไหมล่ะน้องๆรู้ไหมครับว่าเสียงพากย์ไทยนะครับผมได้มีคนนะครับให้เสียงพากย์กับเจ้าหญิงเคเดนนะครับผมถึง 6 คนเลยด้วยกันนะครับผมซึ่งคนแรกนะครับเขามีชื่อว่าคุณโสวิชาอุ่นสมัยนะครับหรือพี่อ้อนั่นเองนะครับผมซึ่งเธอนะครับได้มาให้เสียงนะครับในเวอร์ชั่นของบูมแมลงไทยแลนด์นั่นเองนะครับผมเราไปฟังดูนะ
Shining Armor ฉันนึกว่าคุณกำลังดูแลเด็กอยู่ซะอีก แล้วนี่ล่ะ คัมภีร์กลับคืนของทรอตเตอร์
ส่วนคนที่ให้เสียงภาษาไทยคนที่ 2 ก็คือ คุณธันวาภักดีอำนาจนะครับผมหรือพี่แก่นนั่นเองนะครับผมซึ่งเธอนะครับให้เสียงพากย์ในเวอร์ชั่นของไทก้านั่นเองนะครับผม
ฉันมารบกวนอะไรที่สำคัญหรือเปล่าอ้าวอร่อย ฉันชอบนะชอบชอบมากเลย
คนที่3นะครับที่ให้เสียงพากย์ไทยนะครับก็คือคุณอรุณีนะครับผมอันทิวาสนั่นเองนะครับผมหรือน้าตุ๊กของเราเนี่ยนะครับผมซึ่งเขานะครับมาให้เสียงพากย์ในเวอร์ชั่นของช่อง 9 การ์ตูนนะครับซึ่งพี่ป่วนนะไม่มีเสียงตอนพากย์พวกนี้ให้ฟังนะครับต้องขอโทษจริงๆด้วยนะครับส่วนคนที่ 4 ก็คือคุณชนานกรแซ่ตั้งนะครับผมหรือพี่นุ้ยนั่นเองนะครับผมซึ่งเธอมาให้เสียงพากย์ใน My Little Pony The Movie นั่นเองนะครับผม
หลั่งไหลมาจากทุกที่ตลอดช่วงเช้าเลยล่ะ ฉันหยุดมันไม่ได้
ส่วนคนที่ 5 ก็คือคุณรัตติยากรลินสินทุบ หรือนายแอนนะครับผมซึ่งเธอมาให้เสียงพากย์นะครับในเวอร์ชัน My Little Pony Equestria นะครับผมภาคแรกเลยนะครับผมและเธอก็พากย์เป็น น้อง Sunset Shimmer ในเวอร์ชันนั้นด้วยนะครับ
ทไวไลท์ฉันไม่ได้เจอเธอเลยตั้งแต่พิธีสวมมงกุฎเลยนะ เธอต้องใช้กระจกเพื่อข้ามไปยังอีกโลกหนึ่งและนำมงกุฎกลับมานะ
แล้วก็มาถึงนักพากย์คนสุดท้ายแล้วก็เป็นคนโปรดที่สุดของพี่ป่วนเลยนะครับผมก็คือคุณนพวรรณเหมบุตรนะครับผมหรือพี่ออมแอมนั่นเองนะครับผมซึ่งเธอนะครับมาให้เสียงพากย์ใน My Little Pony Equestria Girl นะครับผมภาค Friendship Game นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นเสียงพากย์ที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะครับ
ฉันไม่อยากให้เธอพลาดอะไรในชีวิตแค่นั้นเองนะจ๊ะ การอยู่ร่วมกับผู้คนไม่ใช่เรื่องเลวร้าย บางครั้งเราได้รู้จักตัวเองมากที่สุดที่นั่น ฉันว่านี่เป็นการจบที่สวยงามสำหรับเวลาของเธอที่คริสตัล แน่ใจนะว่าซินจะเร่งใบสมัครของเธอให้ด่วนจีหลังจากเรื่องทั้งหมด พวกเราที่คริสตัลคงคิดถึงเธอนะ แต่ฉันคิดว่านี่เป็นไอเดียที่ดีอะ ฉันจะพูดกับครูใหญ่เซเลสเทียให้ทันทีนะจ๊ะ
ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆเกี่ยวกับนักพากย์นะครับจากเพจความทรงจำอันแสนหวานหวานนะครับผมอย่าลืมกดติดตามเขาด้วยนะ ซึ่งเธอนะครับผมมาปรากฏตัวครั้งแรกใน My Little Pony นะครับผมในซีซั่นที่2นะครับในตอนที่25นะครับในตอนที่มีชื่อว่างานแต่งงานที่แคนทาลอตนะครับผมซึ่งถ้าเอากันจริงๆนะครับผมเธอมาปรากฏตัวจริงๆเลยนะครับตัวจริงนะครับเธอจะมาปรากฏตัวในตอนที่26นะครับผมซึ่งคนที่มาปรากฏตัวในตอน25นั้นเขาเป็นใครกันนะครับผมเราก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ เรื่องราวทั้งหมดก็เริ่มต้นขึ้นที่กลุ่มสาวๆนะครับผมกำลังนั่งปิกนิกกันอยู่นะครับผมแล้วก็เจ้าสไปนะครับก็ได้วิ่งตาตั้งมานะครับผมเพื่อเอาจดหมายนะครับที่ได้มาจากเจ้าหญิงเซเลสเทียนะครับผมเพื่อมาส่งให้กับทไวไลท์นะครับผมพอได้อ่านเนื้อความในจดหมายนะครับผมก็เลยทำให้เธอได้รู้ว่าเจ้าหญิงเซเลสเทียนะครับต้องการให้กลุ่มสาวๆของเรานะครับผมไปช่วยจัดงานแต่งนะครับที่แคนทาลอตนั่นเองนะครับผมซึ่งน้องทไวไลท์นะครับก็สงสัยนะครับว่าใครนะครับที่จะแต่งงานนะครับส่วนเจ้าสไปนะครับก็ลาเซอร์ซ่านะครับผมดันเอาจดหมายฉบับที่2นะครับให้น้องทไวไลท์ไปนะครับลืมเอาฉบับแรกให้นะครับผมพอน้องทไวไลท์นะครับได้รับฉบับแรกมานะครับเขาก็ได้อ่านแล้วเขาก็ได้รู้ว่าคนที่จะแต่งงานก็คือพี่ชายสุดที่รักของเธอนั่นเองนะครับผม ซึ่งเธอนะครับผมก็สงสัยนะครับใครนะครับที่เป็นเจ้าสาวนะครับพอเธอได้อ่านชื่อนะครับเธอก็ยิ่งงงหนักเข้าไปใหญ่นะครับเพราะว่าเจ้าสาว ที่จะมาแต่งงานกับ Shining Armor นะครับผมมีชื่อว่าเจ้าหญิงรีอมอเล่คาเนซ่าเนี่ยนะครับผมซึ่งน้องทไวไลท์นะครับผมไม่รู้จักนะครับว่าผู้หญิงคนนี้เขาเป็นใครกันนะครับผมก็เลยทำให้เธอนะโมโหและเดือดดาลมากๆเลยนะครับเพราะว่าเธอกับพี่ชายนะครับเป็นคนที่รักกันมากนะครับผมเป็นพี่น้องที่รักกันมากและสนิทกันมากนะครับผม ซึ่งนะครับน้องทไวไลท์นะครับได้ตั้งฉายาให้กับพี่ชายของเธอว่าเป็น BBFF พี่ชายเพื่อนรักตลอดไปซึ่งน้องทไวไลท์ของเรานะผมก็เลยตัดสินใจนะครับที่จะไปที่แคนทาลอตนะครับเพื่อจะไปดูหน้าเจ้าสาวนะครับของพี่ชายนะครับว่าเขาเป็นใครนะครับผมพอเธอไปถึงแคนทาลอตนะครับเธอก็ได้พบกับ Shining Armor นะครับผมพี่ชายสุดที่รักของเธอนะครับซึ่ง Shining Armor นะครับ เขาได้ทำหน้าที่นะครับเป็นองครักษ์หลวงนะครับเป็นคนที่คอยดูแลเกี่ยวกับ เวทโลกกำบังนะครับผมที่เอามาครอบเมืองนี้ครับเพื่อป้องกันศัตรูนะครับไม่เข้ามาทำลายเมืองแคนทาลอตนั่นเองนะครับพอน้องทไวไลท์ของเรานะครับผมได้เห็นหน้า Shining Armor นะครับเธอก็บ่นสวบยับเลยนะครับว่าพี่จะแต่งงานทั้งทีทำไมพี่ถึงไม่ส่งจดหมายมาบอกฉันก่อนนะครับทำไมให้เจ้าหญิงเซเลสเทียนะครับต้องส่งจดหมายมาบอกฉันแทนพี่นะครับผมซึ่ง Shining Armor นะครับผมก็ได้บอกว่าเขานะครับต้องคอยดูแล barrier นี้นะครับแล้วก็ต้องคอยใส่พลังเวทเข้าไปนะครับเพื่อให้มันแข็งแกร่งนะครับเพื่อจะได้ป้องกันเมืองนี้นะครับจากศัตรูทั้งหลายนะครับผมก็เลยทำให้เขานะครับไม่มีเวลาที่จะส่งจดหมายหรือว่าคุยกับน้องทไวไลท์นะครับผมซึ่งน้องทไวไลท์นะครับผมก็บ่นว่า เธอไม่ใช่คนสำคัญของพี่แล้วเหรอทำไมพี่ถึงไม่ค่อยสนใจฉันนะครับผมส่วน Shining Armor นะครับผมก็ได้บอกว่าน้องทไวไลท์นะก็ยังเป็นคนสำคัญของเขาอยู่นะครับผมแต่เขานะครับต้องการเซอร์ไพรส์น้องนะครับต้องการให้น้องนะครับมาเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนะครับผมซึ่งน้องทไวไลท์นะผมก็ได้ถามว่าแล้วเจ้าสาวของพี่คือใครกันแน่นะครับผมส่วน Shining Armor นะครับก็เลยได้เฉลยว่าเป็น
ทอยลี่ เจ้าหญิงมีอมอเร่คาเดนซ่าคือเคเดนซ์ครูพี่เลี้ยงของเธอตอนเด็ก
เคเดน ถ้าเป็นเคเดนครูพี่เลี้ยงที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ครูพี่เลี้ยงนั่นเหรอ
ๆ <laughs> เธอบอกเองว่าเขาเป็นครูพี่เลี้ยงของเธอ
ซึ่งน้องทไวไลท์ของเรานะผมดีใจมากๆเลยนะครับว่าเจ้าสาวของพี่นะก็คือเจ้าหญิงเคเดนนะครับผมหรือครูพี่เลี้ยงของเธอนั่นเองนะครับผมก็เลยทำให้เธอนะครับดีใจมากๆเลยนะครับว่าพี่ชายนะครับผมได้เจอกับผู้หญิงที่แสนดีมากๆเลยนะครับผมคนหนึ่งนะครับ และเจ้าหญิงเคเดนนะผมก็ได้ปรากฏตัวออกมานะครับก็เลยทำให้น้องทไวไลท์ยิ่งดีใจเข้าไปใหญ่นะครับน้องทไวไลท์นะก็เข้าไปทักทายนะครับเหมือนกับตอนสมัยเธอเด็กๆนั่นเองนะครับผมแต่กลายเป็นว่าเจ้าหญิงเคเดนนะครับกลับเดินผ่านเธอไปแบบไม่ใยดีนะครับไม่แยแสอะไรเธอเลยนะครับผมก็เลยทำให้เธอรู้สึกแปลกใจนะครับว่าเอ๊ะทำไมเจ้าหญิงเคเดนถึงเปลี่ยนไปนะครับผมก็เลยทำให้น้องทไวไลท์นะครับผมรู้สึกแบบหมั่นไส้เจ้าหญิงเคเดนขึ้นมานะครับผมหลังจากทักทายกันเสร็จแล้วผมเราก็ตัดฉากไปที่ห้องครัวนะครับผมซึ่งน้องแอปเปิลแจ็คนะครับกำลังอบขนมเค้กนะครับแล้วก็แกะสลักน้ำแข็งนะครับผมเพื่อใช้ในพิธีแต่งงานเนี่ยนะครับผมแล้วเจ้าหญิงเคเดนนะครับผมก็เดินเข้ามานะครับแล้วก็มาบ่นว่านะครับทุกอย่างไม่ได้เป็นอย่างที่ใจเธอต้องการเลยนะครับผมก็เลยทำให้น้องทไวไลท์นะครับยิ่งสงสัยหนักเข้าไปใหญ่ว่าเจ้าหญิงเคเดนนะครับที่เธอรู้จักในสมัยเด็กๆนะครับเป็นคนที่เรียบร้อยใจดีนะครับแล้วก็ไม่เคยเป็นคนที่หยิ่งทะนงและถือตัวขนาดนี้นะครับผมเจ้าหญิงเคเดนนะครับไม่ได้แค่ไปว่าน้องแอปเปิลแจ็คอย่างเดียวนะครับเขาได้ไปต่อว่าการตัดชุดของลาริตี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ไปต่อว่านะครับเกี่ยวกับการจัดงานแต่งงานนะครับของพิงกี้พายนะครับเหมือนกับงานวันเกิดของเด็ก6ขวบนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่ใจร้ายมากๆเลยนะครับผมก็เลยทำให้น้องทไวไลท์นะครับผมยิ่งโกรธและยิ่งเกลียด เจ้าหญิงเคเดนเข้าไปมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมจนกระทั่งนะครับผมตอนดึกนะครับผมพวกกลุ่มสาวๆนะครับก็มานัดรวมตัวกันนะครับกินน้ำปั่นนะครับน้องทไวไลท์นะครับผมก็เลยได้เปิดประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมานะครับผม
เคเดนเป็นเจ้าสาวที่แย่ที่สุดที่เคยเจอ
ใคร ฉันเหรอ
สไปร์นั่นเอาไว้แต่งเค้ก
เฮ้อ ทไวไลท์เธอพูดเรื่องอะไร เคเดนยอดเยี่ยมที่สุดเลยนะ
เรลิตี้แต่เธอเรื่องมากนะ
แน่นอนอยู่แล้วทำไมถึงจะไม่อยากได้สิ่งที่ดีที่สุดในวันแต่งงาน
แอปเปิลแจ็คเธอรู้ไหมหลังจากที่เขาบอกว่าชอบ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 อาหารเธอก็ทิ้งมันลงขยะ
โอ้เธอแค่อยากจะรักษาน้ำใจของฉันนะสิ
ไม่ เธอไม่จริงใจและไม่ซื่อสัตย์นะ
เธอเพิ่มเสียงให้สูงขึ้นตอนที่ฉันซ้อมกับพวกนก
เห็นไหมไม่มีมารยาท
แต่ว่าเขาร้องไม่ถูกคีย์นะ
พิงกี้พายเธอก็รู้ใช่ไหมว่าเคเดนทำอะไร เอ้ยช่างเหอะเรนโบว์แดชเธออยู่ข้างฉันใช่ไหม
ขอโทษทำไมการใช้โซนิกเรนบูมทำให้ฉันต้องใช้สมาธิมากกว่าดูเจ้าสาวนิสัยเสียซะอีก
เฮ้ย
เจ้าหญิงกำลังจะแต่งงาน ฉันแน่ใจว่าทุกอย่างที่เธอทำออกมาไม่ดีอาจจะเป็นเพราะตื่นเต้นนะ
แต่ฉันแน่ใจว่ามันเป็นผลมาจากที่เธอต้องการให้ Shining Armor ไม่รู้อะไรแล้วก็แต่งงานกับเขา
ฉันคิดว่าอาจจะเป็นเพราะเธอติดพี่มากเกินไปหรือเปล่าน่ะ
ฉันไม่ได้ติดพี่และฉันก็ไม่ได้ต่อต้านอะไรเคเดนเลยพวกเธอยึดติดกับการแต่งงานมากเกินไปบางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่การแต่งงาน
ทไวไลท์ของเรานะผมก็เลยตัดสินใจนะครับที่จะไปบ้านของ Shining Armor นะครับเพื่อจะไปคุยเรื่องนี้นะครับให้ Shining Armor ฟังนะครับผมซึ่งนะครับเธอกลับได้ไปเห็นนะครับว่าเคเดนนะครับผมได้ใช้พลังเวทมนต์นะครับในการสะกดจิตพี่ชายของเธอนะครับเธอก็เลยนะครับเอาเรื่องราวนี้ครับวิ่งไปบอกกลุ่มสาวๆนะครับแต่กลายเป็นว่ากลุ่มสาวๆนะครับไม่มีใครเชื่อเธอเลยนะครับแล้วก็ยังหาว่าเธอนะครับห่วงพี่ชายมากเกินไปนะครับผมแล้วก็คิดมากไปเองนะครับผมเธอก็เลยตัดสินใจนะครับที่จะไปเปิดเผยเรื่องนี้นะครับต่อหน้าเจ้าหญิงเซเลสเทียนะครับผมแล้วก็ Shining Armor นะครับในขณะที่พวกเขากำลังซ้อมพิธีแต่งงานอยู่เนี่ยนะครับผมน้องทไวไลท์นะครับก็ได้เข้ามานะครับแล้วก็บอกว่าเคเดนนะครับผมเป็นผู้หญิงที่ชั่วร้ายมากๆนะครับเขาได้เสกเวทมนต์นะครับใส่ Shining Armor นะครับทำให้ Shining Armor นะครับตกอยู่ในภวังค์นะครับผมแล้วยายเจ้าหญิงเคเดนนะครับผมเธอก็เลยใช้พยามานะครับในการบีบน้ำตานะฮะแล้วก็ร้องไห้แล้วก็วิ่งหนีออกไปนะครับจากงานนะครับเหมือนนางเอกละครหนังไทยยุคเก่านะครับผมซึ่ง Shining Armor นะพอเห็นภรรยาของเขานะเป็นแบบนั้นนะเขาก็เลยโกรธแล้วก็โมโหน้องทไวไลท์มากๆเลยนะครับว่าทำไมถึงมาว่าร้ายนะครับภรรยาของเขาได้ขนาดนี้นะครับผมทั้งที่ภรรยาของเขานะครับผมใช้เวทมนต์นะในการรักษาให้กับ Shining Armor นั่นเองนะครับผมว่า Shining Armor นะมีอาการปวดหัวบ่อยๆนั่นเองนะครับผมก็เลยทำให้สองพี่น้องนะครับทะเลาะกันนะครับเลย Shining Armor นะครับเลยโมโหนะครับเลยตัดพี่ตัดน้องกับน้องทไวไลท์นะครับแล้วก็ไม่อยากให้น้องทไวไลท์นะมาร่วมงานแต่งงานของเขาเนี่ยนะครับผมซึ่งน้องทไวไลท์นะครับผมก็รู้สึกเศร้ามากๆเลยนะครับเพราะว่าเธอนะครับพยายามปกป้องพี่ชายของเธอนะครับแต่กลับว่าไม่มีใครเชื่อคำพูดของเธอเลยนะครับแม้กระทั่งเพื่อนนะครับผมแล้วก็ อาจารย์ที่เธอเคารพนะครับแล้วก็พี่ชายสุดที่รักของเธอนะครับผมในขณะที่น้องทไวไลท์ของเรานะผมกำลังนั่งเศร้าอยู่หน้าพิธีนะครับผมเจ้าหญิงเคเดนนะครับก็ได้ปรากฏตัวมาแล้วครับแล้วน้องทไวไลท์นะครับก็ได้พูดกับเจ้าหญิงเคเดนว่า
ฉันขอโทษ
แน่นอนอยู่แล้ว
ซึ่งน้องทไวไลท์ของเรานะผมก็ได้ถูกส่งไปนะครับไปในถ้ำคริสตัลนะครับใต้ปราสาทแคนทารอสนะครับผมซึ่งเป็นถ้ำที่มีม้าโพนี่ตัวหนึ่งนะครับผมได้สร้างเอาไว้นะเพื่อตามหาคริสตัลนะครับแต่กลายเป็นว่าไม่มีใครรู้นะครับว่ามีถ้ำนี้ซ่อนอยู่ใต้ปราสาทนี้นั่นเองนะครับผมยายเคเดนนะผมก็เลยใช้เวทมนต์นะครับในการวาร์ปน้องทไวไลท์มาขังไว้ที่นี่นะเพื่อไม่ให้น้องทไวไลท์มาขัดขวางงานแต่งงานของเธอนะแล้วเธอก็ได้เปิดเผยแผนนะครับว่าเธอนะครับต้องการครอบครองพี่ชายของน้องทไวไลท์นั่นเองนะครับผมและเธอก็ได้ยั่วน้องทไวไลท์นะครับผมน้องทไวไลท์นะครับก็โมโหนะเธอก็เลยได้ใช้พลังเวทมนต์นะครับไล่ยิงนะครับไปตามคริสตัลนะครับตามกำแพงต่างๆนะครับจนสุดท้ายนะเธอก็ไปพบกับ
ไม่ เดี๋ยว ได้โปรดอย่าทำร้ายฉัน ทไวไลท์นี่ฉันเองนะ ได้โปรดเธอต้องเชื่อฉันนะฉันเองก็ถูกจับเหมือนเธอแค่นั้นที่พาเธอมาเป็นตัวปลอมนะ
ชอบเรื่องนี้จัง
แสงแดดแสงแดดเต่าทองตื่นมาตบมือกัน
และเต้นด้วยกัน
และเต้นด้วยกัน
เฮ้ยคุณจำได้
แน่นอนสิ ฉันจะลืมลูกม้าที่ฉันชอบเล่นด้วยที่สุดได้ยังไงกันล่ะ
แล้วน้องทไวไลท์ของเรานะผมก็ได้พบกับเจ้าหญิงเคเดนตัวจริงนะครับผมและเขาทั้งสองนะครับก็ร่วมมือกันนะครับในการหาทางออกไปจากถ้ำใต้ปราสาทแคนตาลอตนะครับเพื่อจะไป ขัดขวางพิธีงานแต่งงานนะครับของ Shining Armor กับเจ้าหญิงเคเดนตัวปลอมนั่นเองนะครับผมพอเขาทั้งสองนะครับผมใกล้มาถึงทางออกแล้วครับเขาก็ได้มาพบกับกับดักที่ ยายเจ้าหญิงเคเดนตัวปลอมนะครับผมได้สร้างเอาไว้นะครับก็คือซอมบี้เพื่อนเจ้าสาวนั่นเองนะครับผมซึ่งวิธีจัดการนะครับพวกเธอนั้นก็ง่ายๆนะครับผมก็ใช้แค่ช่อดอกไม้เจ้าสาวนะครับโยนไปนะครับพวกเหล่าซอมบี้ทั้งหลายนะครับที่โหยหาช่อดอกไม้นะครับกระโดดตามช่อดอกไม้ลงเหวไปเลยนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับผมพวกเธอแค่โดนสะกดจิตนะครับ เดี๋ยวพวกเธอก็กลับมานะแล้วพวกเขาทั้งสองนะผมก็ได้มาขัดขวางงานแต่งได้ทันนั่นเองนะครับผมซึ่ง ความจริงก็ถูกเปิดเผยนะครับว่ายายเคเดนตัวปลอมนั้นเขาก็คือควีนคริสลิสนั่นเองนะครับผมราชินีแห่งเหล่าเชดลิงนั่นเองนะครับผมซึ่งเผ่าพันธุ์นี้ครับต้องการมากลืนกินพลังความรักนะครับแห่งดินแดนเอเควสเทียนั่นเองนะครับผมซึ่งประวัติของเผ่าพันธุ์นี้เดี๋ยวค่อยเก็บเอาไว้ทำคลิปทีหลังละกันนะจ๊ะพร้อมกับควีนคริสลิสด้วย ซึ่งเธอนะผมก็ได้เปิดเผยความจริงทั้งหมดนะครับว่าเธอนะต้องการยกกองทัพที่หิวโหยของเธอนะครับมากลืนกินความรักที่เมืองแห่งนี้นั่นเองนะครับผมเธอก็เลยได้แฝงตัวเข้ามานะครับปลอมเป็นเจ้าหญิงเคเดนนะครับแล้วก็ดูดกลืนพลังความรักนะครับของ Shining Armor ไปนะครับเพื่อเสริมพลังให้ตัวเองนะครับแล้วก็ทำให้เกาะบาเลียนะครับผมอ่อนแอลงจน ลูกน้องของเธอนะครับสามารถพังมันเข้ามาได้นั่นเองนะครับผมแล้วเจ้าหญิงเซเลเทียนะครับพอได้ยินคำสารภาพนะของ ควีนคริสลิสนะครับผมเจ้าหญิงเซเลเทียนะครับก็เลยระเบิดพลังนะครับใส่ควีนคริสลิสนะครับแต่กลายเป็นว่าพลังความรักของ Shining Armor นะครับมันยิ่งใหญ่และทรงพลังมากกว่านะครับเจ้าหญิงเซเลเทียนั้นก็เลยทำให้เธอแพ้ไปนั่นเองนะครับผม หลังจากที่เธอพ่ายแพ้นะครับผมเธอก็ได้ให้ทไวไลท์นะครับช่วยกันปกป้องชาวเมืองนะครับผม จากพวกเชดลิงนั่นเองนะครับและพวกเชดลิงนะครับผมก็ได้พัง barrier นะครับบุกเข้ามานะครับทำร้ายชาวเมืองนะครับผมพวกกลุ่มสาวๆนะครับก็เลยต้องออกไปปกป้องชาวเมืองนั่นเองนะซึ่งเป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่และก็ดูตลกมากๆนะครับเพราะว่าพวกเชดลิงนะมันสามารถปลอมตัวเป็นใครก็ได้นะครับกลายเป็นว่าพวกกลุ่มสาวๆนะครับโดนก๊อปปี้นะครับแล้วก็ต่อยร่างปลอมของตัวเองนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่ตลกมากๆแล้วก็ฮาดีเหมือนกันแล้วเราก็ตัดจากไปที่พิธีแต่งงานนะครับผมซึ่งเจ้าหญิงเคเดนนะครับผมได้เห็น Shining Armor นะครับคนที่เธอรักมากที่สุดนะครับผมได้ถูกควีนคริสลิสนะครับใช้เวทมนต์สะกดจิตนะครับเลยทำให้เขานะครับไม่มีสติเหลือเลยนะครับผมแล้วเธอนะครับผมก็ได้เข้าไปโอบกอดชายที่เธอรักนะครับผมแล้วก็ทำให้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นนะครับผมความรักของเธอนะครับทำให้ Shining Armor นะครับผมมีสติกลับคืนมานั่นเองนะครับผมพอ Shining Armor นะครับผมได้สติกลับคืนมาแล้วนะครับเขาก็พยายามใช้พลังเวทมนต์ที่เหลืออยู่นะครับในการสร้าง barrier นะครับเพื่อป้องกัน เมืองแคนเทลอตแห่งนี้นะครับผมแต่พลังเวทของเขาไม่พอนะครับเจ้าหญิงเคเดนนะผมก็เลยตัดสินใจนะครับเดี๋ยวฉันจะเติมเต็มพลังเวทมนต์ให้เธอเองนะครับผมซึ่งเขาสองคนนะครับได้เติมเต็มพลังความรักด้วยกันนะผมก็เลยทำให้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นนะครับผมด้วยพลังความรักของเขาทั้งสองครับเลยทำให้ เกิดคลื่นระเบิดพลังเวทมนต์นะครับออกมานะครับเลยทำให้พวกเชดลิงนะครับกระเด็นกระดอนออกจากเมืองไปกันหมดเลยนะครับผมและหลังจากนั้นนะครับเขาทั้งสองนะครับก็ได้มาจัดพิธีแต่งงานกันนะครับผมแล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนั่นเองนะครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวจุดเริ่มต้นนะครับของเจ้าหญิงเคเดนนั่นเองนะครับผมซึ่ง เจ้าหญิงเคเดนนะครับผมกับ Shining Armor นะครับเขาทั้งสองนะครับก็ได้ย้ายไปปกครองอาณาจักรคริสตัลนะครับผมซึ่งอาณาจักรคริสตัลนะครับอยู่ๆก็กลับมานะครับหลังจากที่หายไปนานมากๆแล้วนะครับผมซึ่งอาณาจักรคริสตัลนะครับไม่ได้กลับมาเปล่านะครับเขาได้พาอสูรร้ายกลับมาด้วยนะครับก็คือราชาซอมบ้านั่นเองนะครับผมซึ่งการกลับมาของเขาเนี่ยผมก็เลยกลายเป็นบททดสอบให้กับน้องทไวไลท์นะครับที่จะกลายเป็นเจ้าหญิงแห่งมิตรภาพนั่นเองนะครับผมซึ่ง ส่วนบทบาทของเจ้าหญิงเคเดนเรานะครับผมในตอนนั้นก็คือเธอมีหน้าที่ในการสร้างเกาะบาเรียนะครับคุมเมืองนี้ไว้นะครับเพื่อให้น้องทไวไลท์นะครับหาวิธีสร้าง Crystal Heart นะครับเพื่อจะมาสร้าง barrier แบบถาวรนะเพื่อคุ้มครองเมืองนี้นั่นเองนะครับผม แล้วเจ้าหญิงเคเดนของเรานะผมก็ได้กลับมามีบทบาทอีกครั้งหนึ่งในซีซั่นที่ 6 นะครับผมซึ่งเธอนะครับผมได้ตั้งท้องนะครับแล้วก็ได้คลอดน้องเฟอร์รี่ฮาร์ดออกมานะครับผมซึ่งเป็นม้าอาริคอนที่มีพลังมากๆนะครับผมจนทำให้หัวใจคริสตัลที่ทไวไลท์กับสไปซ์นะครับช่วยกันสร้างขึ้นมานะครับแตกกระจายนะครับผมทำให้เมืองนะครับเกือบเละอีกรอบหนึ่งนะครับผมและน้องทไวไลท์กับกลุ่มสาวๆของเรานะครับผมก็ต้องมาช่วยกันนะครับในการซ่อมหัวใจคริสตัลนะครับผมด้วยพิธีคริสตัลนั่นเองนะครับผมเพื่อทำให้ barrier กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับผมและหลังจากนี้นะครับผมเจ้าหญิงเคเดนของเรานะครับก็บทบาทน้อยลงเรื่อยๆนะครับผมพักหลังเธอก็ได้รับบทแบบน่าสงสารนะครับก็คือถ้าไม่ถูกจับก็ถูกเอาไปทำเป็นแบตเตอรี่สำรองเวทมนต์นะครับผมเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติของซีรีส์ My Little Pony อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเจ้าหญิงองค์ไหนก็ตามนะครับทุกคนโดนจับหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหญิงเซเลสเทียเจ้าหญิงลูน่าเจ้าหญิงเคเดนหรือแม้กระทั่งน้องทไวไลท์ของเรานะผมซึ่งทุกคนนะครับถูกจับแล้วก็ถูกเอาไปทำเป็นแบตเตอรี่เวทมนต์สำรองทุกคนเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของซีรีส์ My Little Pony อยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องซีเรียสนะอย่างในซีซั่นที่6ครับผมในตอนที่ 26 นะครับผมตอนที่พวกเชดลิงนะครับผมกลับมาเรืองอำนาจอีกครั้งนะครับผมคือยึดครองดินแดนเอควิเทียได้อีกรอบหนึ่งนะครับผม พวกเจ้าหญิงนะครับก็โดนจับอีกแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหญิงเซเลสเทียเจ้าหญิงลูน่าเจ้าหญิงเคเดนรวมทั้งเฟรี่ฮาร์ดแล้วก็คือโดนกันทั้งครอบครัวเลยนะครับผมอยู่ที่รังของเชดลิงนั่นเองนะครับผมถ้าน้องสตาร์ไลท์ไม่ไปช่วยสงสัยก็คงกลายเป็นแบตเตอรี่สำรองอีกรอบหนึ่งนะครับผมแล้วก็อย่างในเหตุการณ์ภาค The Movie ครับที่ไอ้เจ้าลิงบ้านะครับผมต้องการยึดครองดินแดนเอควิเทียอีกแล้วนะครับผมก็เลยจับพวกเหล่าเจ้าหญิงนะครับมาเป็นแบตเตอรี่สำรองนะครับซึ่ง น่าสงสารมากเลยนะครับผมเจ้าหญิงเคเดนเราโดนคนแรกเลย
เคเดนส์ ฉันหยุดมันไม่ได้
และนี่ก็เป็นเรื่องราวของเจ้าหญิงเคเดนนะผมในฝั่งของ My Little Pony Equestria นะผมแล้วเราก็ไปฟังเรื่องราวของเจ้าหญิงเคเดนนะผมในฝั่งของ My Little Pony Equestria Girl อีกกันสักนิดนึงแล้วกันนะผมซึ่งเธอนะผมปรากฏตัวครั้งแรกใน My Little Pony Equestria Girl ภาค Friendship Game นะครับผมซึ่งเป็นภาคที่ฉายครั้งแรกในปี 2015 นะผมซึ่งเธอปรากฏตัวออกมาเป็นรองครูใหญ่ของโรงเรียนคริสตัลนั่นเองนะครับผมซึ่งเธอนะครับผมเป็นคนที่สนับสนุนให้น้องทไวไลท์นะครับผมย้ายมาเรียนที่โรงเรียนแคททลอตไฮนะผมหลังจากจบเหตุการณ์ Friendship Game แล้วนะครับผมนี่ก็เป็นข้อมูลเล็กน้อยนะครับของเจ้าหญิงเคเดนนะผมทั้ง2จักรวาลนะผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวของเจ้าหญิงเคเดนนะครับผมเจ้าหญิงแห่งความรักแห่งดินแดนเอเควสเทรียของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งใครนะครับผมอยากให้ผมทำประวัติของใครก็อย่าลืมทิ้ง ชื่อไว้ในโพสต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมซึ่งช่วงนี้นะพี่ป่วนก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่แบบว่าทำคลิปออกมาช้ามากๆนะครับคือ เวลาพักผ่อนก็น้อยเวลาทำงานก็น้อยนะครับก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาทำคลิปเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมที่ยังมีคนติดตามแล้วก็ยังรอดูคลิปของพี่ป่วนอยู่นะครับผมซึ่งไอแมวแก่ตัวนี้นะก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับอยากดูประวัติของใครก็พิมพ์ไว้ในโพสต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมขอขอบคุณมากๆเลยนะครับงั้นพี่ป่วนก็ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า